สวัสดีครับ อยู่กับช่อง May Maw นะครับ เรามาต่อตอนที่ 181 กันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟัง อย่าลืมปรับความเร็วเป็น 1.25 นะครับ ไปฟังกันเลยครับ หลังจากที่พวกถังซานได้ขึ้นรถม้าและเดินทางต่อพวกเขาก็มาถึงเขตของทะเลสาบ ซึ่งเป็นมหาสมุทรขนาดใหญ่ พวกเขาบอกให้คนของสำนักหอแก้ว97สมบัตินั้นกลับไปก่อน เพราะเขาไม่รู้ว่าพวกเขาจะอยู่ที่นี่กี่ปี และพวกเขาก็ได้ไปเช่าเรือที่อยู่ริมชายหาด และพวกเขาก็ได้เรือซึ่งเป็นเรือดำน้ำ พวกเขาได้นั่งเรือดำน้ำและดำไปจนถึงเกาะของเทพสมุทร เมื่อเขาไปถึงเกาะของเทพสมุทร พวกเขาก็ขึ้นเหนือน้ำและลงจากเรือ แต่ก็มีชายซึ่งอยู่ในเกาะเทพสมุทรเดินมาไล่พวกเขากลับ และพวกเขาก็เอ่ยว่าพวกเราไม่มีสิทธิ์ในการทดสอบของเทพสมุทรอย่างนั้นหรอ ชายคนนั้นก็ตอบว่าทดสอบได้ แต่การทดสอบนั้นจะทำให้พวกเจ้าตาย แต่พวกเขาก็ยืนยันว่าจะทดสอบ และชายคนนั้นก็พาเขาเดินไปหาราชธินานามพรหมยุทธ์ ซึ่งราชธินานามพรหมยุทธ์นั้นได้เฝ้าเสาศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นเสาแรกของเสาศักดิ์สิทธิ์ และทุกๆเสาจะมีราชธินานามพรหมยุทธ์เฝ้าเสาอยู่ และพวกเขาก็ต้องข้ามน้ำเพื่อที่จะไปหาราชธินานามพรหมยุทธ์เพื่อที่จะผ่านไปทดสอบพลังของเทพสมุทร เมื่อพวกเขาเห็นเช่นนั้น ไตโมไปก็อาสาข้ามไปก่อน ในระหว่างที่ไตโมไปข้ามแม่น้ำนั้น แม่น้ำก็เกิดเป็นพายุขนาดมหึมา ซึ่งนั่นเป็นการควบคุมของราชธินานามพรหมยุทธ์คนนั้นที่ทำให้น้ำเพื่อกีดกั้นพวกเขาไม่ให้ข้ามไป แต่ไตโมไปก็สามารถข้ามไปได้โดยใช้กรงเล็บเสือขาวของเขาเพื่อฉีกคลื่นนั้นออกและข้ามไปจนถึงราชธินานามพรหมยุทธ์ และตามด้วยชูชูชิง ชูชิงใช้ความเร็วและกรงเล็บแมวของเธอ และข้ามไปได้ แล้วก็ต่อด้วยเสี่ยวเอ้าและหนิงหลงหลงพวกเขา เสี่ยวเอ้า อุ้มหนิงหลงหลง โดยหนิงหลงหลงก็เสริมพลังวิญญาณให้กับเสี่ยวเอ้า และเสี่ยวเอ้าก็ใช้ไส้กรอกของเขาที่ทำจากเลือดของชูชูชิง ซึ่งเป็นกรงเล็บแมว แต่ก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดี และต่อด้วย ไปเฉินเซียง ซึ่งเธอใช้แค่ความเร็วของเธอก็สามารถผ่านคลื่นน้ำขนาดใหญ่นั้นไปได้ และหมาหงจิ้น ก็ใช้วิญญาณยุทธของเขา พุ่งตรง ผ่านทะลุ คลื่นน้ำขนาดใหญ่นั้น ตรงไปหาราชธินานามพรหมยุทธ์ ราชธินานามพรหมยุทธ์เขาตกใจเล็กน้อย เพราะเขาไม่เคยเห็น คนอายุน้อยที่เป็นมหาปราชญ์วิญญาณ ซึ่งพวกเขามีวงแหวนทั้งหมด6วงยกเว้นไปเชิญเซียง และมาหงจิน แล้วถังซานก็อุ้มเสี่ยวอูและบินและใช้กระดูกวิญญาณขาขวาของเขาบินข้ามแม่น้ำและใช้มือซ้ายของเขา ดึงค้อนเท้าเทียนออกมา และใช้ท่าวายุสะบั้นปั่นป่วนแค่ไม่กี่กระบวนท่าก็สามารถ ฉีกคลื่นน้ำเหล่านั้นให้เป็นปุ๋ยผง เป็นละอองน้ำ ราชธินานามพรหมยุทธ์มองไม่เห็นซึ่งวงแหวนวิญญาณเขาไม่รู้ว่าถังซาน อยู่ในระดับใด และเมื่อถังซานลงถึงพื้นการทดสอบของเทพสมุทร ก็เริ่มขึ้น ไตโมไปทดสอบก่อน ราชธินานามพรหมยุทธ์ ท่องคาถาบางอย่างเพื่อเรียกแสงเทพสมุทร เข้าหาไตโมไป เกิดลำแสงสีขาวสีน้ำเงิน และเปลี่ยนเป็นสีม่วงและเป็นสีดำ ซึ่งไตโมไปนั้นได้รับการทดสอบเป็นสีดำ ซึ่งราชธินานามพรหมยุทธ์ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะในรอบหลายปีที่ผ่านมา การทดสอบของสีดำนั้น มันเป็นการทดสอบ ที่ยากมาก ตอนนั้นตอนที่เขาเข้ามาแรกๆ เขาเข้ามาโดยจำนวนคน ถึง100คน ซึ่งผ่านการทดสอบได้แค่34คน ซึ่งคนที่ไม่ผ่านการทดสอบก็ต้องตาย เขาเป็นหนึ่งในนั้น และชูชูชิง ก็มาทดสอบ เขาอยู่ระดับเดียวกับไตโมไป และเสี่ยวเอ้าก็มาทดสอบ ราชธินานามพรหมยุทธ์ เขาไม่เคยคิดว่า เสี่ยวเอ้าซึ่งเป็นวิญญาณจารย์ระบบอาหารจะสามารถ ได้การทดสอบระดับสีดำ หมาหงจิ้นก็เป็นสีดำ ราชธินานามพรหมยุทธ์ ก็ยิ่งตกใจมากกว่าเดิม เพราะการทดสอบสีดำนั้นไม่เคยปรากฏมาในรอบหลายปี แต่นี่ปรากฏมาทีเดียวตั้ง4คน แต่ไปเฉินเซียงนั้นอยู่ในระดับสีม่วง เธอรู้สึกผิดหวัง แต่การทดสอบสีม่วง ก็ยังทำให้เธอนั้นก็ทำมันได้ยาก ราชธินานามพรหมยุทธ์รู้ถึงการทดสอบทั้งหมด ว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วหนิงหลงลงก็เดินไปข้างหน้าเพื่อทดสอบ เกิดสีไล่จากสีขาวจนถึงสีดำ แต่ไม่หยุดที่สีดำเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ซึ่งนี่เป็นการทดสอบระดับที่สูงสุด ซึ่งมันมีความยากมากกว่าระดับสีดำ ราชธินานามพรหมยุทธ์คนนั้น ยิ่งตกใจมากกว่าเดิม แต่เมื่อถังซานเดินเข้าไป ถังซานก็เริ่มทดสอบ แสงสีขาว สีน้ำเงิน สีม่วง ค่อยๆไล่ทีละนิด ความเร็วของมันช้ากว่าคนอื่นๆ แต่ก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยจนถึงระดับสีดำ ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงทีละนิด จนเป็นสีแดงเข้มและกลายเป็นสีทอง ราชธินานามพรหมยุทธ์ไม่เคยเห็นแบบนี้ แต่เขาก็พออธิบายได้ว่ามันเป็นการทดสอบ ที่เหนือกว่าสีแดง ซึ่งสีแดงนั้นสูงสุดแล้ว ซึ่งแต่ละการทดสอบนั้นจะมีตราของหอกเทพสมุทร ประทับอยู่ตรงกลางหน้าผากของแต่ละคน ซึ่งถังซานนั้น เป็นตราประทับสีทอง และไล่สีตามการทดสอบ หลังจากที่พวกเขาทดสอบเสร็จ ปอไซซีซึ่งเป็นผู้ดูแลเกาะเทพสมุทรก็ปรากฏตัว เป็นเจ้าจริงๆด้วย ข้ารอเจ้ามานานแล้ว ปอไซซีปรากฏตัวต่อหน้าถังซานและคนอื่นๆ แรงกดดันอันมหาศาลนั้น แผ่ปกคลุมไปทั่ว ราชธินานามพรหมยุทธ์คนนั้น และพรหมยุทธ์ม้าน้ำที่พาพวกเขามาพบกับราชธินานามพรหมยุทธ์ก็ทำความเคารพปอไซซี พวกเขาไม่ได้เจอปอไซซีมาเป็นเวลาเกือบ10 ปีแล้ว และพวกถังซานก็เห็นปอไซซีซึ่งเขา มีอายุประมาณราวๆ30กว่าปี แต่เธอกลับมีพลังวิญญาณถึง99ซึ่งถังซานแปลกใจเป็นอย่างมากแต่เขาก็ไม่ได้เอ่ยถาม แล้วปอไซซีก็บอกให้พรหมยุทธ์ม้าน้ำ พาพวกถังซานไปพัก หลังจากที่พวกเขาแยกย้ายกันพักผ่อน มีคนของเกาะเทพสมุทรคนหนึ่งใส่เสื้อสีม่วงเดินมาตามพวกถังซาน ไปรับประทานอาหาร หลังจากที่พวกเขารับประทานอาหารเสร็จพวกเขาก็แยกย้ายกันนอนพอวันรุ่งเช้า พวกเขา ได้พาเหล่าเจ็ดประหลาดหรือพวกถังซานนั้น ไปดูการทดสอบแรกซึ่งพวกถังซานได้คุยถึงการทดสอบแรกของทุกคนแล้วเมื่อคืนว่ามันเหมือนกันทุกคน ซึ่งเป็นการก้าวข้ามบันไดแสง ของเทพสมุทร ซึ่งความยากมันอยู่ที่บันไดขั้นของแต่ละคน ซึ่งของถังซานนั้น การทดสอบแรกนั้นต้องก้าวข้ามบันไดให้ได้303ขั้น และคนอื่นๆก็ไล่เลี่ยตามความยากของสีนั้นซึ่งสีดำก็จะต่ำลงมา พอวันรุ่งเช้าคนของเกาะเทพสมุทรที่ใส่เสื้อสีม่วงก็เดินมาตาม และพาไปดู ซึ่งเขาบอกว่าการทดสอบแรกนั้น ซึ่งอยู่ที่วิหารเทพสมุทร ซึ่งมันอยู่ไกลประมาณ200ลี้ ต้องเดินทางประมาณวันหนึ่งถึงจะถึง เขาบอกให้เร่งความเร็ว เขาเป็นคนของเกาะเทพสมุทร เขาใช้ความเร็วปานกลาง เพราะเขาคิดว่า พวกถังซานจะตามไม่ทัน หลังจากที่เขาใช้ความเร็วปานกลาง และปล่อยความสามารถของเขาในการเคลื่อนที่ ปรากฏวงแหวนวิญญาณ7วง และพวกถังซาน และคนอื่นๆก็ปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณและเคลื่อนที่ตาม ด้วยความเร็ว แต่เมื่อชายชุดม่วงนั้นหันกลับมามองดูพวกถังซานเขาก็ต้องตกใจ เพราะเขาไม่คิดว่าพวกเขาจะตามทัน เขาได้แต่เร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆจนถึงขีดสุด และไปถึงวิหารเทพสมุทร และเขาก็อธิบาย ถึงวิหารเทพสมุทร ว่าวิหารเทพสมุทรนี้ ซึ่งท่านต้องเดินผ่านมันไป ซึ่งนี่เป็นการทดสอบ จำนวนขั้นจะอยู่ในการทดสอบที่ท่านได้รับ และพวกถังซานก็มองเห็นระฆัง ซึ่งอยู่สุดขอบของยอดบันได ซึ่งนี่เป็นที่สักการะบูชาซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมันมีความสูงราวๆ500 เมตร ซึ่งมีเพียงถังซานเท่านั้นที่มองเห็นระฆังนั้น เพราะมันอยู่ไกลมาก บันไดและเขานั้นปกคลุมไปด้วยแสงสีทอง ซึ่งเกิดจากแสงอาทิตย์กระทบกับน้ำและสะท้อนใส่เขา ในระหว่างการอธิบายอยู่นั้น ในน้ำก็ปรากฏสัตว์วิญญาณ ซึ่งเป็นสัตว์วิญญาณที่อยู่ในน้ำกระโดดขึ้นมาและกำลังจะโจมตีใส่พวกถังซาน แสงของเทพสมุทรที่อยู่ในหน้าผากของถังซานและคนอื่นๆ ก็ปรากฏขึ้น ชายชุดม่วงนั้นตกใจเล็กน้อย เพราะเขาไม่เคยเห็นแสงของเทพสมุทรที่อยู่ในหน้าผากของแต่ละคนมาก่อน ซึ่งปรากฏสีดำและสีแดงและสีทอง ซึ่งเขารู้ทันทีว่าคนพวกนี้ได้รับการทดสอบที่ยากมาก เขาได้ส่งกระแสจิต ซึ่งเกิดจากพลังของเทพสมุทรไปหาสัตว์วิญญาณเหล่านั้น และควบคุมมัน เพื่อที่จะให้พวกมันไม่คิดว่าพวกถังซานเป็นศัตรู เพราะเขาอยู่ในเกาะเทพสมุทรมานาน เขาล้วนเป็นมิตรกับพวกสัตว์น้ำ แต่กับพวกถังซาน มันไม่เคยเห็นมาก่อน มันคงคิดว่าเป็นศัตรู และการทดสอบที่หนึ่งก็เริ่มขึ้น พวกถังซานกำลังจะขึ้นบันไดแต่ละขั้น เป็นไงบ้างครับ จบกันไปอีกแล้วนะครับ กับตอนที่ 173 ถึง 200 นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ